สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 2565 นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีงบประมาณ 2565 นะคะ พี่ดรแต๋วก็จะมาเล่าเรื่องของน้องกิ๊ฟให้ฟังนะคะ อันนี้เป็นคอนเทนต์นะคะ การพูดในเนื้อหาเนี้ยเป็นการแซวกัน เป็นการทำคอนเทนต์นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่อาจจะแบบ ถึงพริกถึงขิงนะคะอย่าไปคิดมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์อาจจะมีการพูดแบบ เหมือนกับว่าจะต้องแบบใส่ความใส่อะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นการทำคอนเทนต์นะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบจะต้องไปต่อว่ากันนะคะ ก็อยากจะให้ ฟังเรื่องของน้องกิ๊ฟนะคะ เรื่องของน้องกิ๊ฟก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการรถชนนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เป็นเรื่องฝันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริง และเป็นเรื่องจริงที่จะต้องนำมาใช้นะคะแล้วน้องกิ๊ฟเนี่ยจะเรียกดร.แต๋วว่าเป็นคุณท่านมาตลอดเลยนะคะพี่ดร.แต๋วเตือน บอกเลยนะว่าอย่ามาเรียกคุณท่านคุณเทินเลยนะคะ เรียกพี่แต๋วก็ได้พี่ดร.แต๋วก็ได้นะคะปรากฏว่าเคยเรียกไปรอบหนึ่งแล้วเรียกว่า พี่ดร.แต๋วปรากฏว่าวันนี้มาเรียกคุณท่านอีกซะแล้วนะ เดี๋ยวคนก็จะหาเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมาเรียกคุณท่านเอาคุณท่านเป็นสูงส่งซะจัดอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาเข้าใจพี่ดร.แต๋วผิดนะ เดี๋ยวจะตบเธอให้ดูตบรางวัล เดี๋ยวจะตบรางวัลให้ดูนะคะมาฟังความที่น้องกิ๊ฟโทรศัพท์มาคุยเมื่อเช้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ดร.แต๋วจะรีบไปนครสวรรค์นะคะ
ค่ะ
เออ
คุณท่านคะตัวเลขนี่มีอยู่แค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ก็เห็นไหมเห็นมีแค่ไหนอะมีเลขแค่ไหนอะ
ใช่ค่ะเห็นเลขตัวเดียว
อืม อืม
อ่ะคุณท่านรถอะลูกอะจอดอยู่เฉยๆอยู่ในเลนขาวแล้วก็จอดยกไฟเลี้ยวอยู่แล้วลูกก็จะเก็บของใส่ยูบ็อกกันนะคะ
อืม
แล้วทีเนี้ยลูกอะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไอ้คนที่มาเฉี่ยวลูกอะมันเป็นรถกระบะ คุณท่านว่าลูกกับตัวสั่นหมดเลยอะค่ะแล้วก็ปวดหัว
อืม
ปวดหัวปวดหมดเลยแล้วตัวสั่นปวดหัวแล้วก็มีไข้สูงแล้วก็ปวดขาข้างซ้ายนะคะตั้งแต่เอวอะลงไปหมดเลยค่ะนั่นแหละทีนี้แม่เขาก็บอกว่าจะอยู่ทำไมจะมายอนนอนทำไมเล่าไปหาหมอสิแล้วลูกก็ไปหาหมออะค่ะประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะแล้วทีนี้คุณหมออะค่ะที่โรงพยาบาลนะเขาก็บอกว่าต้องเข้าเครื่องสแกนสมองเพราะว่าปวดหัวจัด
อืม อืม
เหมือนกับว่าเขากลัวแบบว่าเลือดจะคั่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะลูกก็ไม่แน่ใจ แล้วทีนี้เขาก็ส่งลูกอะไปสแกนสมองอะค่ะที่โรงพยาบาลปากน้ำโพอะแล้วทีนี้เขาก็ส่งกลับมาค่ะนั่นแหละก็พอผลสแกนออกมาก็ไม่เป็นอะไรอะค่ะ เนี่ยคุณท่านคะเราอะ ไม่ได้ไปชนเขาอะเขาก็มาชนเรา อุบัติเหตุอะมันเกิดได้ทุกเมื่อเลยนะคะพูดถึงอะเนาะ
อืม ใช่
ค่ะคำว่าอุบัติเหตุอะเนี่ยลูกจอดรถแบบแล้วถ้าคุณท่านมาเห็นเลนนะคะเลนสีขาวอะที่ลูกจอดอะคุณท่านว่าเลนสีขาวที่เขาตีไว้นิดนึงคุณท่านญาติหนูมาดูกันเขายังบอกเลยเลนมันเหลือนิดนึงถ้ารถมอเตอร์ไซค์จอดอะก็จะตกป่าตกถนนอยู่แล้วเขายังพูดกันอย่างนี้เลยค่ะแบบพวกญาติญาติอะเขามาเห็นเลนกันแล้วอะเนาะนั่นแหละเขาบอกอู้ถ้าจอดอยู่ในเลนขาวอะแทบจะตกถนนแล้วดูมันตีไว้ที่เนี่ยเขาก็พูดกันอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะแล้วทีนี้ก็โอ้โห ดีนะมีบางคนบอกว่าเออแปลกเนาะไม่เป็นอะไรเลย ลูกไม่มีบาดแผลเลยคุณท่านพอ
ฟาดเคราะห์ไป
นี่คุณท่าน เขาบอกว่าเหมือนทุกขลาภคำว่าทุกขลาภเป็นในคำว่าอะไรคะ ทุกขลาภ
อ่ะมีได้ลาภแล้วไงก็ได้มีความทุกข์ไง
เหรอคะแล้วลูกจะได้ลาภต่อปะคะถ้าได้ทุกข์แล้วอะ แต่เอานำเงินไปท
หมายความว่าเราถูกเราได้โชคแล้วเราก็ได้นั่นแหละสรุปแล้วไม่ต้องกลัวอะไรหรอกได้ทั้งดีทั้งนั้นแหละอะไรที่เกิดกับเราอ่ะ
ำอ๋อดีไปหมดแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าคุณท่านขาลูกอะนำเงินไปทำบุญแล้วก่อนที่ลูกจะเป็นเนี่ย
ดีหมด อืม
ลูกอะนำเงินไปทำบุญสองวัดค่ะ
อืม
ทำบุญกฐินที่ว่า ลูกเคยพูดกับคุณท่านใช่ไหมคะว่าดีใจจังได้เงินไปทำบุญน่ะลูกก็เนี่ยพูดแล้วขนลุกลูกก็ทำบุญก่อนที่จะเกิดเหตุอะค่ะคุณท่าน
อืม
เหมือนกับว่าเราไปต่อบุญเก่าเราใช่ไหมคะเราถึงไม่เป็นอะไรเลยอะ
ความจริงอาจจะตายก็ได้ถ้าไม่ไปทำบุญอ่ะ
มีแต่คน มีแต่คนเขาพูดว่าตาย
อืม
คือเขาเห็นรอยรถกระบะอะค่ะ คือแบบชนจังๆแล้วมันเบี่ยงออกอะเขาบอกจริงๆดูแล้วเหมือนจะหลับเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
พูดเขาบอกว่าจริงๆการชนกระบะชนรถลูกอะเหมือนชนแล้วลูกก็ต้องหลับไปแล้วเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกไม่น่ารอดเขาพูดอย่างเงี้ยไม่น่ารอดดูแบบตอนที่รถชนอะเขาบอกไม่น่ารอดและอีกอย่างหนึ่งก็แปลกตรงที่ว่าเลือดก็ไม่มีมีรอยช้ำเป็นจุดๆนิดเดียวเองค่ะแล้วก็ปวดขาเป็นเส้นแค่นั้นนะคะคุณท่าน
อ่ะ เพราะว่าทำบุญแล้ว
มันก็คง
ไม่งั้นไม่ตาย
ทำบุญไปแล้วใช่ค่ะ ลูกอะทำบุญไปแล้วพอลูกได้เงินปุ๊บลูกก็รีบไปทำบุญก่อนเลยคุณท่านทำนิสัยลูกจะเป็นแบบนั้นถ้าลูกก็ได้โชคมาที่ว่าโดยง่ายใช่ไหมคะ
อืม อืม
แบบเนี่ยลูกจะเป็นอย่างเงี้ยคือทุกครั้งที่ลูกได้โชคมาจากคุณท่านอะลูกจะทำทุกครั้งอะค่ะ
อืม
แล้วเขามีคนแนะนำว่าเหมือนกับว่าเราต่อที่ว่าเราต่อเผื่องวดหน้าเราจะถูกใช่ไหมคะ เขาพูดกันอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยเงินที่เราไปทำบุญนะมันก็เหมือนต่อว่าเราอาจจะไปได้โชคงวดต่อไปงวดต่อไปแล้วก็เราก็มีบุญด้วยอย่างเงี้ยแล้วลูกก็ทำบุญก่อนที่ว่าลูกจะมาโดนรถเฉี่ยวอะค่ะคุณท่านไปช่องวัด
ใช่ อืม
แล้วก็เหลืออีกวัดนึงยังไม่ได้ทำอะค่ะ แต่ทีเนี้ยคือทุกขลาภก็คือว่าเราได้ลาภแล้วก็แต่เขาบอกว่าลูกอะน่าจะตายเขาบอกอะดูแล้วอะ
อืม
มีแต่คนพูดอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกรอยเฉี่ยวอะ รอยการเฉี่ยวอะค่ะแบบล้อหน้าคุณท่านล้อหน้ามาเฉี่ยวลูกอะ
อืม
แล้วคุณท่านคิดนะรถกระบะมาไวอะมาเฉี่ยวเราล้อหน้าแตกอะ
อืม
ล้อหน้าแตกเลยเขาบอกมีของอะไรหรือเปล่ามีแล้วทีนี้อีกคนบอกของพระอะไรมีแต่คนถามอะคุณท่านว่าลูกของพระอะไร แล้วทีนี้ลูกก็เลยบอกว่าเคยไปดูร่างทรงเขาบอกว่าหนูอะมีอะไรนะคะเจ้าแม่กวนอิมเขาบอกว่าไม่รู้ว่ามีใครตามมาด้วยขาวโพลนเลยเป็นผู้หญิงแล้วทีนี้เขาก็ค่ะแล้วทีนี้ลูกก็มาแบมือให้เขาดูเขาบอกอ๋อไม่ใช่ไอ้เจ้าแม่อะไรอุมาเทวีอะไรของเขาเขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมแล้วเขาก็ถามว่าที่บ้านมีเจ้าแม่กวนอิมปางยืนใช่ไหม
อืม
แล้วบอกว่าค่ะใช่มีปางยืนแล้วก็บอกอ้าวทำไมเขาพูดอย่างก็เขาเคยไปบ้านเราทั้งที่เขาไม่เคยไปบ้านลูกอะค่ะนั่นแหละลูกก็คิดว่าอุ้ยเขาดูแม่นเนาะแต่เขาบอกว่าลูกอะเกิดวันเสาร์ดวงแข็งจริงป่ะคะ
เสาห้าไงเสาห้า
เสาห้าอ๋อค่ะเดี๋ยวลูกจะ search Google ดูว่าเสาห้าแปลว่าอะไรแล้วเนี่ยงวดเนี้ยลูกอะจะถามคุณท่านว่าถ้าลูกอะโดนมีทุกข์ไปแล้วเนี่ยถ้าลูกจะซื้ออะลูกจะมีโชคบ้างไหมคะอย่างคุณท่านเนี่ยจะต้องรู้เพราะว่าคุณท่านเรียนพวกปรัชญามา
เขา
อย่างเรา
ใจเองแล้ว
มีทุกข์
คนที่กำลังคนที่โดนแบบนี้เขาเรียกว่าโดนเต็มๆอะ โดนเต็ม
ใช่โดนเต็ม
แล้วไอ้คำว่าโดนเต็มๆมันก็คือโชคไง ให้คิดเอาเองไง
อ๋อ
อะไรที่มาโดนปะทะเราเนี่ยแสดงว่าเราโดนเต็มๆไง
โดนเต็มเต็ม เดี๋ยวโดนเต็มเต็ม แล้วหนูโดนใกล้หวยจะออกแล้วเนี่ย แล้วคุณท่านคะแล้วลูกจะซื้อได้ปะคะถ้าลูกเป็นแบบเนี้ย
เขาบอกว่าให้ตัดสินใจเอาเอง พี่บอกแล้วไงว่าคำว่าอะไรที่มันมาเกี่ยวข้องกับเราในช่วงที่หวยจะออกเนี่ยอย่างเช่นทะเบียน
อ๋อเขาว่า อ๋อ
บ้านกุญแจหาย
เอาเหรอ จริงเนี่ย
รถชนเอาแกไม่รู้เรื่องเลยไงรถชน
เดี๋ยว เออเดี๋ยว
รถชน
เดี๋ยวเขาหนูลูกไม่เคยลูกไม่เคยโดนแบบนี้อะไรนะคุณท่าน
รถไฟชน ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อะไรที่มันมากระทบกับเราอะแสดงว่าเขามาบอกเรา
เหรอคะ
โหไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาอะไรทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับเราอะอย่างขนาดเราขับรถไปชนคนอื่น
อ๋อ เช่
คนก็เอาทะเบียนรถ
นอะไรบ้าง
มันอะไรที่เกี่ยวกับเราทุกอย่างอะอะไรทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับเราอะนั่นแหละเขาเรียกว่ามีโชค
อย่างรถเราโดนชนนี่ก็คือรถเราก็ได้ ใช่ไหมคะคุณท่านคะ
ใช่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 
อ๋อ ถึงว่านอนโรงพยาบาลญาติญาติมาเยี่ยมกันขอแต่ไอเนี้ยค่ะทะเบียนรถคันที่โดนชนเนี่ยเขาบอกว่าคนไข้ไม่เป็นไรเลยทั้งโรงพยาบาลอ่ะ เขาบอกว่าเฮ้ยคนไข้ไม่น่าเชื่อเลยโดนระดับนี้น่าจะตายเขาบอกอ่ะรถยางแตกอะค่ะ
อืม
รถกระบะยางแตกเขาบอกว่าน่าจะตายเขาพูดกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆเขาดูแล้วนะคะว่าใครก็พูดเป็นปากเดียวกันว่าน่าจะตาย แต่ลูกอ่ะลูกก็เลยบอกอ๋อทำบุญไว้เยอะเขาก็เงียบแต่ลูกก็ไม่งุ้ยลูกทำบุญไว้เยอะนะคะไปวัด อะไรนะคะวัดหลวงพ่อกวยลูกก็ทำแล้วก็ไปวัดใกล้ๆหลวงพ่อกวยอะค่ะที่เยอะๆลูกก็ทำ
อืม
วัดทรงเสวยลูกก็ทำนั่นแหละค่ะวัดทรงเสวยนี่ก็ทำบ่อยเลย
อืม อ่ะ อ่ะ มันจะเกี่ยวกับรถยนต์มันจะเกี่ยวกับรถยนต์แล้วรถยนต์มันก็จะมีแม่ย่านางที่เคยไล่ฟัง
ค่ะ
ในช่องไง
อ๋อ
รถยนต์ทุกคันมันจะมีแม่ย่านาง
ใช่ค่ะ
เออ
อ๋อรถยนต์คุณท่านป้ายทะเบียนเขา2424ค่ะ
อืม
ทะเบียนประมูลนครสวรรค์ค่ะ
แล้วพอ2424เนี่ยมันไปเข้ากับแก๊ปไหมล่ะเข้ากับแก๊ปที่เคยรู้ไหมล่ะ และ2424เนี่ยมันจะเข้ากับแม่ย่านางไหมล่ะ
อย่างไงอะคะ
ดูคลิปไหมน่ะคลิปอะคำว่าแม่ย่านางอะแม่ก็คือ12ย่าคือ21นางคือ21ดูคลิปไหมน่ะ
อ๋อดูค่ะดูเดี๋ยวลูกจะไปไล่ดูใหม่
ดูคลิปไหมน่ะ เออ เหมือนไม่ได้ดูเลยเหมือนไม่เพราะว่ามัวแต่เข้าโรงพยาบาล
โอ้อ๋อคลิปของงวดนี้ใช่ไหมคะเนี่ย ของงวดนี้ใช่ไหมแม่ยานางเนี่ย
แสดงว่าไม่เคยดูคลิปไปสิน่ะ
เฮ้ยลูกนอนโรงพยาบาลไม่ได้ดูค่ะเพิ่งมาดูเมื่อวานเนี่ยมาดูอีอันใหม่เนี่ย
เออนั่นไงมัวแต่มาจะจา มัวแต่ เออ
ดูอันใหม่หมดเลยแต่อีอันเก่าลูกไม่ได้ไล่ดูค่ะแบบอีตอนนอนโรงพยาบาลไม่มีเวลาจับโทรศัพท์เลยคุณท่านเอ้ย
เพราะว่าจะต้องนอนอืม
ใช่ค่ะต้องนอนพักแล้วก็แบบต้องคอยวัดไข้ตลอดถ้าไข้ขึ้นคุณหมอก็ไม่ให้กลับความดันขึ้นก็ไม่ให้กลับตอนที่ลูกนอนโรงพยาบาลนะไข้ขึ้น38นะคะ
อ๋อ
นั่นแหละ แล้วลูกก็คือดูโทรศัพท์ไม่ไหวอะค่ะ
อืมต้องนอนพักผ่อน
ใช่ค่ะต้องนอนพักผ่อนคุณหมอเขาให้พักผ่อนไงแล้วอ๋อลูกของงวดนี้ใช่ไหมลูกต้องไปไล่ใหม่ใช่ไหมอ๋อค่ะ
ต้องไปดูต้องไปดูแล้วก็
โอเคเขาได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวลูกไปไล่ตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าลูกอะเพิ่งจะมาดูของเมื่อ2
เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อืม ค่ะ
วันที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
แล้วคุณท่านนี่ทำคลิปต่อไปอีกกี่คลิปคะถึงคุณนี้ถึงสรุปอะค่ะประมาณนะคะ5-6คลิปใช่ไหมที่ลูกดู
สรุปอะไรเนี่ย พี่ยังสงสัยพวกเธอแต่ละคนนะมาถามว่า
ห้า
จะสรุปหรือไม่เคยแบบสงสัยแบบเคยดูแต่คนช่องอื่นกันไง เคยดูช่องอื่นนี่ที่จะต้องมาสรุปมันจะไปสรุปอะไรแล้วพี่ก็ปักหน้าจ่าหน้า หัวจั่วหัวกันครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันจั่วหัวอยู่ตลอดเวลาใช่ใช่ตลอด
จั่วหัวตลอดพวกแก มาถามบอกว่าอาจจะสรุปโค้งสุดท้ายมันโอ้โหก็ฉันนึกในใจฉันอยากจะตบพวกแกซะเหลือเกิน ฉันรู้แล้วว่าทำไมพวกเธอถึงถูกหวยกันนะพี่รู้แล้วละพี่รู้แล้วมันก็สมควรที่ไม่ถูกหวยอะพวกเธอนะพี่จะพูดตามความตรงเลยจริงๆเลยนะ พูดจริงๆเลยก็ฉันก็สรุปจั่วหัวไว้ให้แกกันทุกเรื่องเลยนะ อันนี้พูดจริงๆฉันจั่วหัวให้แกดูกันแล้วนะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยววันเนี้ยลูกมีเวลา ตายแล้ว
ไม่ใช่ว่าน้องกิ๊ฟนะหมายถึงว่ามันมีคนอีกต้องเป็น 10 คน
โอ้ย
พี่จะมาสรุปโค้งสุดท้ายไหมฉันนึกในใจอินฉันไม่อยากจะพูดเลย เคยดูแต่ไอ้พวกอะไรนะช่องอื่นๆน่ะที่เขาจะต้องมาสรุปเพราะเขาสรุปไม่ได้ ที่ดร.แต่ว่าจั่วหัวไว้ให้
เออหนู ลูก ลูกอะลูกอะจะถามคุณท่านว่าวันศุกร์เนี้ยคุณท่านกลับนครสวรรค์หรือเปล่าน่ะ
นี่วันนี้จะกลับอยู่เนี่ย
กลับวันนี้
ใช่กำลังจะทำคลิปแล้วก็กำลังจะ
อู้ ลูก ลูกไปธุระวันจันทร์ธุระอะนะ
รถของฉันทะเบียนนี้บ้านของฉันก็ทะเบียนนี้มันไม่สากลมันเลขสากล
ใช่ค่ะ เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็รถเขาก็ทะเบียนอีกทะเบียนนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เห็นไหมมันคือคนที่ไม่ถูกหวยไง
ใช่ค่ะอย่างบางคนที่ว่าเขารถโดนรถชนเขาก็จะเอาทะเบียนรถไปซื้อเนี่ยค่ะเขาถามกันหมดเลยนะคนที่ว่ามาดูลูกอะเขาดูทะเบียนรถกันหมดเลยแล้วเขาก็ถามด้วยทะเบียนอะไรกันจดกันไปหมดเลย จดเฟซ ว่าจริงๆน่าจะตายนะน่ะเขาบอกอะบอกแต่ดูการชนน่าจะตายจริงๆ
วันที่เท่าไหร่นะเกิดคลิปเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
ไม่น่า ขา วันที่23ค่ะ23
23
เมษายน 2526ปีกุลค่ะ
2526ปีกุล
ใช่ค่ะ
กุลก็เป็นปีสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ12 เป๊ะเลย
นั่นไงนั่นไงเป๊ะเลยไง
อ๋อ12
ใช่1221ถ้า12ได้
1221
ใช่
อ๋อหนูได้แล้วหนูได้แล้วของหนู
ของหนูเองนั่นแหละแล้วเลข23ก็คือเลขนี่ไง23 ตุลาคม
ออกไปแล้ว ค่ะอ๋อ23 ตุลาคม
23 ตุลาคมวันปิยมหาราช23 ตุลาคม2453ก็ตรงเด้
ค่ะ 453ค่ะ แล้วก็ของลูกก็ได้แล้ว ก็คือ12ก็12ใช่ไหมคะ อ๋อง่ายๆนี่เองอ๋อปีลูกเอง
ใช่ละ ง่ายๆ
<laughs> แต่ลูกไปไล่ดูคลิปก่อนอ๋อคุณท่านคะสรุปนี่คือ12ใช่ไหมคะของลูกอะนะ อืมค่ะค่ะปีหมูอะค่ะ
อืมอืม
น่าจะใช่อยู่อ๋อ
อืม
ถ้า2526ปีกุลปีสุดท้าย12เลขเดียวกับคุณท่าน
อืม
เลขเดียวกันเลยค่ะงั้นเดี๋ยวลูกไล่ดูคลิปก่อนเพราะว่าลูกเพิ่งดูมาได้2 วันตอนออกจากโรงพยาบาลนะคะ
อ๋อขอให้หายป่วยเร็วๆนะพอดีพี่
ค่ะ
จะทำคลิปต่อแล้วพี่จะรีบกลับนครสวรรค์
อ๋อค่ะค่ะแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะ
อาจารย์สวัสดีจ้า
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะรบกวนแค่นี้ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ